เอาละครับสำหรับ Marvel Snap นะครับผมตอนนี้ผมก็มี deck deck หนึ่งที่แบบเอ้ยเอาไปเล่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้ามือ <laughs> ในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่ง deck นี้ชื่อว่า Goodbye Hela ทำไมถึงชื่อนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Marvel Snap นะครับผมก็สำหรับ Marvel Snap นะ ก็เล่นเรื่อยๆครับ สนุกสนุกดีนะ ก็เรียนรู้พวก mechanic ต่างๆของเกม แล้วก็ไล่เก็บการ์ดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะมีพวกวิดีโอที่เป็นเกี่ยวกับการเปิดพวกแบบ loot box ต่างๆนะครับ ก็อันนี้ก็มี deck deck หนึ่งนะครับผมที่ผมก็เอ้ยเล่นมาแล้วก็ใช้ deck นี้ไต่ขึ้นมาได้นะ ตอนนี้ rank ก็อยู่ที่ประมาณเนี้ยครับผมช่วง ห้าสิบหก แล้วนะครับผมก็เป็นในอยู่ในซีซั่นของ Savage Land เนาะอันนี้ก็ อยู่ที่ระดับแพลตินัมนะครับ ก็ยังไม่ได้สูงมากแต่ว่าก็แบบเล่น deck นี้พออยู่มือระดับหนึ่งพอจะเข้าใจเทคนิคต่างๆนะครับผมก็ผมจะมี deck ชื่อว่านะครับ deck ชื่อว่า Goodbye Hela นะครับสาเหตุที่ตั้งชื่อ Goodbye Hela นั้นเพื่อเป็นการ deck นี้จะเป็นลักษณะของ deck ที่มีการ discard หรือว่ามีการทำลายการ์ดเยอะๆประมาณนี้นะครับเนี่ยก็เป็นการทำลายการ์ดได้เยอะ แล้วก็ทีนี้มันก็จะมีปัญหาอยู่หลายครั้งเลยที่คือตัวกลยุทธ์สำคัญเนี่ยใน deck นี้นั่นคือเฮล่านั่นเองนะครับเฮล่าเนี่ยมันจะเป็นการ์ดที่มีค่าไล่หกนะครับแล้วก็คล้ายๆกับว่า deck เราเนี่ยจะมีกลยุทธ์ในการที่แบบว่าจะโยนจะจะโยนการ์ดในมือทิ้งเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใช้เฮล่าในการปลุกพวกสัมภเวสีต่างๆที่เราทิ้งจากมือออกไปเนี่ยขึ้นมาให้หมดนะทีนี้ปรากฏว่าในระหว่างกลยุทธ์ดำเนินไปเนี่ยมันก็มีแบบช่วงไอ้ตัวที่มันแบบมีเอฟเฟกต์ในการแบบโยนการ์ดทิ้งใช่ไหมอย่างเช่นแบบพวกเบลดพวกอะไรเงี้ยเนี่ยตัวดีเลยเบลดนะอ่าแกมบิดอย่างเงี้ยนะครับผมอะไรกันเนี่ยเฮลคาวอย่างเงี้ยนะครับ อ่าอีกตัวหนึ่ง Swordmaster อย่างเงี้ยมันก็จะแบบไปฟันทำลายเฮล่านะอันนี้ก็เป็นเทพแห่งเทพแห่งการทำลายเฮล่าเลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการ์ดใน deck กันนะครับก็ก็มีเบลดนะครับเบลดก็จะเป็นแบบตัวที่มีค่าไล่หนึ่งแล้วก็ทำลายพวกการ์ดในมือต่างๆนะซึ่งอ่าเจ้าตัวนี้ก็จะไป combo กับเจ้านี้ครับ The Swarm นะครับผมเจ้าตัว Swarm เนี่ยอ่าซึ่ง Swarm เนี่ยมันก็จะเป็นอ่าตัวที่เวลามันถูกทำลายจากในมือเราปุ๊บมันก็จะเพิ่มแยกร่างนะครับผมออกมาเป็นสองอ่าอีกอีกสองใบเลยนะครับแล้วก็ Energy ที่ใช้ก็จะเป็นศูนย์ด้วยนะครับ Morbius นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เวลาที่แบบทุกครั้งที่มีการโยนการ์ดในมือทิ้งเนี่ยพลังของ Morbius ก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วยนะครับแต่ดูหน้า Morbius แล้วเนี่ยเหมือนเอเลนเยเกอร์ไงไม่รู้นะ <laughs> ร่างไททันนะครับนี่แล้วก็มีวูล์ฟเวอรีนอีกตัวหนึ่งนะครับวูล์ฟเวอรีนก็เป็นตัวที่แบบเอ้ยเวลาที่แบบว่าเราเจอพื้นที่ที่มีการทำลายตัวอ่าตัว variant อะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่ากลับมาได้นะหรือว่าจะพอทิ้งอ่าวูล์ฟเวอรีนออกมาจากมือนะมันก็จะไม่ยอมไปมันก็จะกลับมาที่สนามนะครับแกมบิดก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เอาไว้สำหรับทำลายการ์ดฝั่งศัตรูนะอันนี้ก็ค่อนข้างพอใช้ได้นะถือว่าต้องใช้ในจังหวะที่ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะครับอ่าอีกอันนึงครับ Sword Master นะอันนี้ Sword Master ก็เพิ่งมีแจกอ่าเจ้าตัวลายการ์ดใหม่ไปด้วยนะครับก็เท่มากทีเดียวนะเป็นแบบเป็นธีมตรุษจีนอะไรอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้ก็ Sword Master นะครับนี่ Sword Master นะ เรามีหลายลายนะเราเอาลายนี้เลยนี่เป็นลายแจกเลยนะสำหรับ Variant นะครับนี่มาเป็นลายนี้นะแล้วก็นี่ครับผม Black Cat นะครับ Black Cat นะครับหรือว่า นางแมวสาวยั่วสวาทนั่นเองอ่านาง Black Cat เนี่ยก็จะเวลาที่แบบว่า turn ที่เราได้ Black Cat มาเนี่ยนะครับ อ่าแล้วก็จะใช้ Energy สาม ในการที่จะทำให้ได้ Variant พลังโจมตี เจ็ด ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเลย turn นั้นแล้วเราไม่ได้ใช้ turn อย่างเงี้ยเธอจะหนีจากมือเราไปเลย ซึ่งก็ตรงกับกลยุทธ์ของ deck เลย ซึ่งถือว่าใช้ได้นะครับ อ่าชางฉีนะชางฉีก็เป็นตัวที่เอาไว้สำหรับเวลาที่ฝั่งศัตรูเราเจอฝั่งศัตรูที่มีพลังโจมตีเยอะๆเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ลดพลังของศัตรูได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เคยเจอแบบว่าเป็นกองทัพฮักมาเนี่ยโหสี่สามสี่ตัวเนี่ย <laughs> เจอชางฉียิงตุ้มเข้าไปก็หายได้หมดเลยนะครับ อ่าเฮลคาวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบพลังโจมตีเยอะนะ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือแบบทำให้เราสามารถทิ้งการ์ดในมือได้สองใบด้วยนะครับ อันนี้ก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะ disclaim <laughs> ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ อ่า leader นะครับ leader ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ช่วยให้เราสามารถที่จะแบบเอ้ยอ่าลอกอ่าตัว variant ที่ฝั่งศัตรูลงมาได้นะครับ อันนี้ก็ช่วยทำให้พลิกเกมได้หลายอันอยู่นะครับเฮล่านะครับผมราชินีแห่งความตายนะส่วนใหญ่จะตายก่อนจะได้ออก <laughs> ก็อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของ Goodbye Hela ก็โดนแบบโอ้โหเจ้าพวกตัวอื่นเนี่ยฟันตายหมดแต่ถ้าเกิดว่าเฮล่าได้ได้ลงส่วนส่วนใหญ่ผมพยายามจะให้เฮล่าได้ออกอ่าได้ออกมาแสดงฝีมือนะครับ ก็ทำให้เฮล่าสามารถชุบเพื่อนๆได้นะ นี่แล้วก็อีกอีกอันนึงครับชีฮักนะครับชีฮักนะครับผมว่าชีฮักนะตัวตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเอ้ยอ่าเป็นอ่าตัว variant ที่มีพลังโจมตีที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็อันนี้เพื่อนๆสามารถสลับใช้ได้กับหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ Apocalypse อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เป็นตัวที่แบบมีค่าไล่หกอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอ่า เนี่ยอ่าจะเป็นเจ้านี่ก็ได้นะครับถ้าเรามาดูที่ตัวค่าไล่หกใช่ไหมเนี่ยจะมาเป็นนี่ก็ได้นะครับ จะเป็นแบบ เนี่ย เป็น Infinite ก็ได้นะครับ เป็น Death ก็ได้นะครับอ่าหรือว่าเป็นตัวแรกๆก็ได้อย่าง Apocalypse ก็ได้นะ Apocalypse ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าโดนฟัน แล้วก็ยิ่งมันโดนทำลายการ์ดจากในมือมากเท่าไหร่พลังมันมันก็จะยิ่งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีตัวที่สามารถเอาเป็นแบบไอ้ตัวแทนที่ได้หลายตัวฮักก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนอยากจะการันตีเรื่องเกี่ยวกับการ์ดขึ้นมืออย่างเงี้ยก็อเมริกันชาเวสก็พอได้นะครับอ่าก็เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูแล้วกันสำหรับเจ้า deck นี้นะ ก็ deck นี้ก็ตัว replacement ก็สามารถที่จะเอาตัวทำลายการ์ด ได้ ในมืออยู่ได้อีกหลายตัวเลยทีเดียวนะเพื่อนๆก็สามารถมากดที่ตัวกรองนะครับ แล้วก็เนี่ยเน้นแบบทำลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทิ้งนะครับทิ้งทิ้งนะครับเนี่ยก็มีอยู่หลายตัวที่ทิ้งได้อยู่เนี่ยก็ ที่ยังไม่ได้รับเนี่ยก็ผมก็จะยังมีขาดอยู่หลายตัวนะครับ อย่างคอลินวิงอย่างอะไรอย่างเงี้ยมูนไนท์อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็น่าใช้หลายๆคนก็สามารถเอาแดคูล่าเนี่ยครับผมอยากได้เจ้าตัวนี้มากเลยเจ้า Ghost Rider เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยอยากได้มากๆนะฮะ เนี่ยแล้วก็โอ้โห เฮ Helicarrier นี่ก็เท่เหมือนเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเล่น deck นี้กันดูนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูว่ามันจะ Goodbye Hela จริงหรือเปล่ามันชอบฟันเฮล่าทิ้งซะเหลือเกิน <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับ deck นี้นะครับ อ่า Stray Box นะ ผู้พิทักษ์แห่งความตายนะครับ เนี่ยก็ใน turn แรกเราก็ บางทีเนี่ย deck นี้ก็จะเจอปัญหาที่แบบว่าเอ้ยเจอเจ้าตัว variant ที่มาถึงปุ๊บใช้ใช้ energy เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงหลังๆเนี่ยการ์ดในมือก็จะน้อยอยู่แล้วด้วยนะอ่าแล้วก็ เดี๋ยวมาดูพื้นที่กันนะครับ มีเนี่ย Strange Academy นะ อ่าการ์ดก็จะถูกเอา warp มาจากพื้นที่แบบสุ่มนะครับ แล้วก็ ใน turn ห้าการ์ดทุกใบต้องลงที่นี่อ่าเราก็ลงวูล์ฟเวอรีนไปก่อนก็ได้นะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เนี่ยคอลินวิงนะครับตอนนี้ก็เนี่ยมอร์เบียสก็โดนฟันทิ้งไปแล้วนะ ก็แปลว่าเป็นคนที่เล่นกลยุทธ์คล้ายๆกันนะครับ ก็ผมก็เจอแบบไอ้คนที่เล่นแบบกลยุทธ์ discard นี่ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะโยนเจ้า Hellcow ลงไปนะครับสักที่หนึ่งนะ ซึ่ง Hellcow ก็จะโยนการ์ดในมือเราทิ้งไปนะครับ ซึ่งเราก็ลุ้นแบบเอ้ยถ้าเฮล่าออกมาตอนท้ายๆนี่ก็ถือว่าดีอะไรเงี้ยนะครับ ฝั่งนู้นเอาล็อกจอมาแล้วนะ นี่ก็เอาชีฮักออกนะครับ แล้วก็เอาช้างชีออกนะ ก็จะเป็นการเพิ่มพลังให้กับมอร์เบียสนะครับ นี่มอร์เบียสก็โดดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับปุ๊บนี่ เดี๋ยวฝั่งนู้นล็อกจอก็จะเนี่ยครับจะมีการแบบสลับการ์ดในมือฝั่งตรงข้ามละแกมบิดมาเฮ้ยแกมบิดแย่แล้ว ยิงใส่วูล์ฟเวอรีนไปเออไม่ใช่นะ โอเค ตายไปหนึ่งตัว แต่เราก็ยังคงอยู่นะฮะมอร์เบียสเราหายไปแล้ว เฮ้ยมันกลายเป็นเอาอพอคาลิปมาแล้วแย่แล้ว เอาละครับ ก็เดี๋ยวเนี้ยผมก็จะเอาเบลดลงไปนะครับ แล้วเบลดก็จะฟัน Swarm นะ ถ้าฟัน Swarm ปุ๊บเนี่ยก็จะปุ๊บกลายเป็นสองใบนะ นี่ไงล่ะ Swarm Leader ไปแล้วปุ๊บ ใบสำคัญไปอีกแล้ว <laughs> นี่ครับปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะพลิกกันได้ไหมนะฮะต้องตอนนี้ต้องประนมมือแล้วก็บอกว่าเฮล่ามาที่เธอได้โปรดเฮล่ามาเร็ว เฮล่า เฮล่ามาเร็วเฮล่าเธอสุดท้ายเฮล่ามาโอเค ก็เนี่ยแหละครับจะเป็นจังหวะพลิกแล้วนะ <laughs> โอ้นี่มันอะไรกันวะเนี่ย <laughs> โอ้เอาเฮล่ามาลงนี่แล้วกันอ่ะไปแล้วนี่ก็คือจังหวะสำคัญนะครับ ก็อ่ะกด snap ดูสิจะรอดไหม เอาเฮล่ามาชุบทุกตัวที่ตายไปใน turn นี้นะที่หายไปนะเราก็จะได้ leader กลับมาด้วยนะครับซึ่ง leader เนี่ยมันก็จะแบบไอ้พานดึงเอาการ์ดตัวอื่นของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาเลยนะครับ เนี่ยปุ๊บอ่ะเฮล่ามา ฝั่งนู้นก็เฮล่าเหมือนกันนะครับเอาอะไรขึ้นมาบ้างเอาแดคูล่า เดทนะเราเอามาบ้างอ่ะ นี่เรามีชีฮัก leader leader copy มาปั๊บปั๊บนี่ระเบิดตุ้มฝั่งนู้นด้วยโอ้โหดูดีเท่เหลือเกินโอ้โห deck มันแบบนี้นี่เองนะเน้นดวงเนี่ย <laughs> เน้นเดเน้นดวงแล้วก็พึ่งทุกอย่างกับเฮล่าการที่เรา ใช้ชื่อของอะไรนะ Goodbye Hela แล้วใส่ชื่อเฮล่ามามันได้ผลจริงๆด้วยนะ <laughs> เนี่ยครับก็ mechanic ของมันก็จะประมาณนี้นะก็แบบเน้นแบบโยนการ์ดในมืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเฮล่ามันโผล่มาตอนแรกๆเนี่ยก็ถือว่าเราก็จะลำบากลำบนอยู่ในระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับก็เนี่ยการเล่นแบบนี้ก็ ต้องเน้นพวกจังหวะพวกอะไรด้วยแหละนะคือถ้าเฮล่าไปก็ต้อง <laughs> คือถ้าเฮล่าไปก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้อะไรเงี้ยนะก็อาจจะต้องแบบมีการปรับกลยุทธ์อะไรสักนิดนึงระหว่างเกมนะครับค่อยๆอ่านพวกอ่า skill พื้นที่ดีๆนะพื้นที่นี่ก็มีผลมีส่วนสำคัญนะครับในการที่แบบว่ามันจะแบบทำให้เราปรับการเล่นในระหว่างเกมได้ด้วยนะครับ เนี่ยเฮล่ายังไม่มานะเฮล่ายังคงสงบนิ่งอยู่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เฮล่ามาช้านะนี่แองเจล่ามาแล้วนะ โอ้คนนี้นี่การ์ดสวยมากเลยนะฮะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา จึ๊บแหมพลังเก้ามาแล้ว นี่เรามีเจ้าตัวนี้ครับ Sword Master มาแล้วนะ ก็เราลงแกมบิดไปก็ได้นะครับ แกมบิดก็น่าจะทำลายการได้สักใบนะ ก็ไม่ทำลายเจ้าเนี่ยได้ทำลายเจ้าแองเจล่าก็ monster อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบถ้าทำลายฝั่งนู้นไปก็ทำลายกำลังรบเขาได้เยอะเลยนะครับ ไอรอนแมนตายไปแล้วชัวโหการ์ดขาวดำด้วยนะฮะ สวยงามทีเดียว อันนี้ไอรอนแมนมานะครับ ไปเลยแกมบิด จัดการ โอ้โห โดนตัวอะไรไปเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> ไอรอนแมนหรือเปล่าเมื่อกี้แวบๆนะ โอ้โห โดนตัวสำคัญด้วยนะครับ เอาละ นี่เรามีเฮลคาวใช่ไหม จริงๆเรา turn นี้เราเราเล่นอย่างนี้ก็ได้นะ ก็คือเราเอาไอ้เจ้าตัว เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเฮลคาวลงไปก่อน หรือว่าใน turn ที่ห้าทุกคนต้องลงการ์ดที่นี่ใช่ไหม เราเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราเอาเนี่ยชางฉีไปยิงเขาก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ปุ๊บ อืม จริงๆชางฉีเรา turn หน้า แต่ว่าเรา turn หน้าเราจะเล่นด้านด้านด้านซ้ายไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราเอาชางฉียิงทางขวาก่อนดีกว่านะครับบิชอป โอ้ซันสปอตนะฮะชางฉียิงสิ ตุ่ม นี่ ก็เป็นการทำลายพลังของฝั่งนู้นไปนะครับ เอ้ยเฮล่ามาแล้ว โอ้โห เราควรจะให้เกียรติเฮล่านะ คือถ้าเกิดว่าเราเอาใบนี้ทิ้งลงไป อันนี้เป็นจังหวะที่เราต้องคิดอย่างรอบคอบนะครับ ถ้าเราลงเฮลคาวไปอย่างนี้ใช่ไหมเออ ตอนนี้มันจะมีอยู่สองจังหวะ คือถ้าเราลงเฮลคาวไปเนี่ย ปัญหาของเราเนี่ย เราจะเจ๊งได้เลย ถ้าเกิดว่า leader กับเฮล่าเราหายไปจากมือนี่คือจบเกมเลยนะครับ แต่ถ้าเราลงเบลดไปหนึ่งตัวเนี่ย <laughs> มันก็เสี่ยงอยู่ดี คืออย่างอย่างน้อยอ่ะ เราจะต้องเหลือ leader หรือเฮล่าอยู่ในมือสักใบหนึ่งนะครับ อ่า มา อย่างนั้นเดี๋ยวลองเบลดไปก่อนก็ได้นะ อ่า นี่ครับ แล้วเบลดก็จะไปฆ่าเฮล่าเลย ถ้าเบลดฆ่าเฮล่าก็เราจะเราจะลองจ้ากันได้อีกเหมือนกัน แต่ก็ยังมี leader ไง อย่างน้อยนะ ปึ๊บ นี่ โอเคเย่นะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะ ว่าเป็นการ buff การ์ดใน deck นะครับ ปึ๊บ นั่นไงฆ่าเฮล่าตายชึบเรียบร้อย <laughs> นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ deck นี้ได้นะ นะครับ อ่ะ นี่แหละ เนี่ย ความปวดหัวจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละ อ่ะเขา snap มาเราก็อ่ะ snap ด้วยก็ได้ อ่ะ แล้วเราก็เอา leader มานะครับ ถ้าเราเอา leader ลงตรงนี้ก็ได้นะ พลังมันจะได้เท่ากันเป็นอย่างน้อยนะครับ ฝั่งนู้นจะเอาอะไรมาลงนะ เฮล่าปะแต่ว่าดูธีมมันคล้ายๆกันเลยนะ นี่อเมริกาชาเวสนะครับปึ๊บ อ่ะเราก็ลง leader นะ แล้วก็นี่เราก็มีชาเวสเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้เราก็จะชนะได้เพราะว่าส่วนต่างเราเยอะกว่านะครับ นี่ ก็โชคดีอีกแล้วนะ <laughs> เกมนี้มันช่าง อาร์ เอ็น จี เยอะซะเหลือเกิน <laughs> เรื่องของจังหวงจังหวะอะไรเนี่ยโห เล่นกันแบบตลกมากเลยนะ เน้นจังหวะ เน้นความฮาทั้งนั้นเลยนะครับ อ่า deck นี้ก็ถือว่าเล่นเพลินนะ อ่าเดี๋ยวเราเอาเอาอีกสักเกมนึงก็แล้วกันดูว่าความเฮงของ Goodbye Hela มันจะ work จริงไหมนะ เมื่อกี้เราก็ Goodbye Hela แล้วใช่ไหม Hela เราก็โดนฟันชั่วตายไปเรียบร้อย <laughs> ไม่เหลืออะไรนะครับ เนี่ยรอบนี้แหละเราจะเห็นกันละเฮล่ามาใบแรกๆนี่แหละจะรู้เลยว่าเฮล่าจะอยู่ได้รอดถึงตอนท้ายหรือเปล่านะครับ และนี่คือเฮล่าของฉัน ปึ๊บนะ Misty Knight นะครับโอเคนี่แล้วน้อง Black Cat ก็จะหนีไปแล้วนะ น้อง Black Cat คือเราสามารถที่จะ แบบคล้ายๆกับว่าพอเธอเข้ามาที่ที่มือปุ๊บแล้วเธอนั้นอ่ะถ้าเราไม่ได้ลงปุ๊บเนี่ยเธอก็จะหายไปเลยนะครับโอ้ เกมนี้ชักเริ่มแบบตึงๆแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องเอา Energy ไม่พออ่าเอาวูล์ฟเวอรีนไปก่อนดีไหม แต่เกมนี้ก็ดูดีนะดูไม่แย่นักนะครับอ่ะเราฟัน ถ้าเราฟันการ์ดในมือเราก็ดูไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะตอนแรกนะเพราะว่า แต่ก็เสียดายนะ อ่ะเรามาฟันทิ้งเลยก็แล้วกันนะดูว่าจะโดนโดนโดนตัวสำคัญไหมขอให้อย่าโดนเฮล่ามาแล้วนะครับ Goodbye Hela Hela อย่าตายโอเคฟันแกมบิดนะ <laughs> ซึ่งฟันแกมบิดนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอาเอาตามตรงแล้วนะ อ่ะการ์ดเราค่อยๆลดลงทีละใบสองใบแล้วนะครับอ่ะเราก็เอาวูล์ฟเวอรีนมากระโดดลงตรงนี้ อย่างน้อยถ้าเกิดว่าวูล์ฟเวอรีนตายปุ๊บจะได้กระโดดไปสักช่องช่องนึงได้นะครับ นี่ชีฮักนะฮะอึ๊บอ่ะมาตายปุ๊บนี่กลับมาแล้ววูล์ฟเวอรีนก็จะกระโดดไปอีกฝั่งนึง พลังเหลือสูงโอ้ยแย่ละ แบบนี้ดูไม่ค่อยดีแล้วนะครับเพราะว่าฝั่งโน้นเนี่ย มีเจ้านี่ว่า Patriot เนี่ยมันจะเพิ่มพลังให้กับเนี่ยครับทั้ง warp ทั้งอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าฝั่งโน้นถ้าเกิดว่ามีอัลทรอนอยู่ในมือนี่เราอาจจะตายได้เลยทีเดียวนะครับ ฮึบโอ้โหนี่ไง ลอก Patriot ออกมาอีกแล้วเพิ่มพลังเข้าไปอีก เอาละ snap แล้วนะครับเขา snap แล้วแบบนี้ คือการยั่วยุแล้วอย่างนี้แต่เดี๋ยวเราจะเอาแกมบิดออกมาหนึ่งตัวนะเนี่ย เดี๋ยว turn หน้าเราจะโดนเอาเราเราจะโดนอัลทรอนหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ The Thing โอเคดีที่เรามีชีฮักอยู่มาเลยไม่นะ เท่ากันด้วยเอาละ คราวนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง หัวเสียเวียนเกล้ากันแล้วมาวัดกันที่ช่องกลางนะครับผมเฮล่าไปเลยลูก เฮล่าเราเนี่ยก็จะเอาแกมบิดออกมานะครับโอ้โห buff ไปทั้งตำบลเลยมาแกมบิดออกมา ปึ๊บโอเคแบ็คแคทแกมบิดโยนไปโอเค รอดแล้วนะ <laughs> นี่ เฮล่าช่วยได้ นะครับอ่ะก็นี่แหละครับก็เป็น deck ที่ทำขึ้นมาเพื่อเล่นสนุกสนุกแหละแล้วมันก็แบบเอ้ยมันก็แบบไต่ขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งแล้วก็พอแบบไอ้รู้ว่าอ๋อไอ้ deck แบบนี้มันเล่นแบบนี้นั่นเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> เนี่ยก็ราชินีเฮล่านะครับถ้าเพื่อนๆได้ก็เป็นอีกตัวที่เอามาเล่นแบบทีมพวก discard แล้วก็สนุกดีนะแบบแบบปลุกป่าช้าขึ้นมานะครับก็อ่าวันนี้ขอแนะนำ deck เท่านี้ละกันนะครับถ้าเกิดว่าวิดีโอหน้ามี deck ไหนสนุกสนุกอีกก็จะเอามาแนะนำเล่นกันนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำว่าไอ้ deck นี้มันพัฒมันพัฒนาปรับปรุงอะไรเพิ่มได้ก็บอกผมมาด้วยเพราะว่าผมก็เล่นเกมนี้ได้ไม่นานนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็ช่อง Two Noobs สามารถสนับสนุนได้ผ่าน Super Thanks มุมล่างขวานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย